ขอกราบพระไตร ขอถวายความเคารพ กับหลวงพ่ออาจารย์วิมลอาจารย์สมศักดิ์ ตลอดทั้ง พระภิกษุสามเณรเพื่อนสาธมิกทุกรูป ขอเจริญพร ยังญาติโยมผู้ ใฝ่ธรรม อุบาสกอุบาสิกาทุกคน ช่วง วาระต่อไปนี้ หลวงพ่อก็ฐานะที่เป็น ประธานสงฆ์ในวัดป่ากาลิโก ก็ ขอทำความเข้าใจ เป็นบางสิ่งบางประการ กับ ครูบาอาจารย์และญาติธรรมที่มาร่วมในครั้งนี้ ดังนั้นวัดป่ากาลิโกเป็นที่รองรับ ชาวพุทธ ของพวกเราที่ มีจิต ประสงค์อยากจะเรียนรู้ทาง พระพุทธศาสนา ให้ถี่ถ้วน ทั้งปริยัติ ทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวทนาธรรม ดังนั้น คำสอนพระพุทธเจ้าของเรานั้น มีอยู่หลายห้อง หลายขั้นหลายตอน แต่ท่านตรัสไว้เป็นหลักๆก็มีอยู่สองหลักใหญ่ๆ หนึ่งคันธธุระ สองวิปัสสนาธุระ นี่คือหน้าที่ของเราจะต้องเรียนรู้ ดังนั้นครั้งนี้ที่เรามา บำเพ็ญเพียรร่วมกันนี่ จะเป็นพระคุณเจ้าก็ดี ญาติโยมก็ดี เยาวชนก็ดี สิ่งที่รองรับเนี่ย จิตใจของพวกเรามีอยู่แล้ว แต่ขอพวกเรานั่นน่ะ จะเข้าไปหา จุดที่ สำคัญคือแก้ไขปัญหาเจ้าตัวเจ้าของ คือตัวปฏิเวทนาธรรมตัวปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติ เราจะถึงจุดนี้ไหม เราจะเข้าถึงสภาวะตรงนี้หรือเปล่า ความจริงแล้ว คำสอนทางพระพุทธศาสนา หรือคำว่าธรรมะเนี่ย มันจำเป็น สำหรับเราทุกคน เบื้องต้น ที่เราพอกล่าวเมื่อกี้เนี่ยว่าคันธธุระวิปัสสนาธุระ คำว่าคันธทุละนี่ คือเบื้องต้นของ เป็นพระพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธเจ้าคือเบื้องต้น คันธทุละ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ ให้เป็นหลัก ถ้าแยกออกเป็น อ่าเป็นพระไตรปิฎก ก็คือว่าพระสูตร พระสูตรนี่คือคือคันธทุละ ที่พวกเรา เข้ามารับรับรับศีล ให้ทาน เนี่ย เรียนปริยัติธรรมเนี่ย นี่คือคันธทุละ คือทุละเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้งาม ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด การที่เรามาสมาทานศีล นะนี่คือคันธทุละ เรามาให้ทานก็เหมือนกัน พระเจ้าประสงค์ผู้อยู่วัดเนี่ยเรียนปริยัติธรรมก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดอาราม คันธทุละทั้งนั้น แม้แต่ว่าขึ้นสูงไปอีกเนี่ย การทำกรรมฐานเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำ กรรมฐานก็แยกออกเป็นเป็นสอง เป็นสอง ประเด็น สองสองสองชั้น กรรมฐานก็มีวิปัสสนาสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเราทำกรรมฐาน เราไปทำทำไปทำไปพอจิตสงบ จิตเป็นสมาธิ เราเห็นนิมิตสีแสง นะ เราจิตของเราเนี่ยถ้าหัดไปแล้วนะ พอเห็นนิมิต ออกจากกันไปนี่มันจะเห็น เห็นไปหลายๆอย่างรู้ไปหลายๆอย่าง เห็นเลขเห็นหวยเห็นเบอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือพอจิตเราเราฝึกดีแล้วเราไปใช้ ดูนอกตัวของเราออกไป ไปเห็นนั่นเห็นนี่ นี่ก็คือคันธทุละ ยังไม่ใช่วิปัสสนาธุระ พิสูจน์ได้ยังไง เพราะพระเองก็เคยทำมาก่อน เคยทำยุบหนอพองหนอพุทโธมาก่อนสามารถทำได้จนว่าจิตสงบ จิตสงบแล้วเนี่ยใช้พลังจิต ให้พลังจิตของเราเนี่ยไป ดูนอกตัวของเราออกไปเพ่ง เพ่งออกไปทางนอกตัวมันจะเห็น พลังจิตที่เราฝึกดีแล้วเนี่ยมันมันมีพลัง มันมีอานุภาพ เราสามารถ นิรมิต ให้เห็นล่วงหน้าก็ได้เห็นรูปก่อนล่วงหน้าก็ได้ มันก็น่าแปลก แต่ว่าสภาพอย่างเนี้ย ทำได้อยู่ แต่ว่าพอเรามาเอาไปสูตรได้เนี่ย คือมันไม่ทันอารมณ์ สมมติอารมณ์ที่เข้ามากระทบ จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันไม่ทัน มันเหมือนเดิมอยู่ มันโกรธเหมือนเดิมมันมันเกิดปฏิฆะเหมือนเดิม มันมันเป็น เหมือนเดิมอยู่ แต่มันไม่รุนแรงเพราะว่ามันไม่ออกมาทางวาจาแต่ใจมันขุ่น ใจมันขุ่นอยู่ใจมันพอใจไม่พอใจอยู่ นี่คือเราทำกรรมฐานเนี่ยถ้า หากว่า เราไปจนอยู่เฉพาะอารมณ์เนี่ย มันจะไม่ถึงวิปัสสนาธุระ ทีนี้หากว่าการทำกรรมฐานแบบเจริญสติของพวกเรานี่ อย่างที่หลวงพ่อเทียนมา ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเทียนมาสอนพวกเราเนี่ย มันเป็นคันถธุระไหมเป็น เหตุที่ว่าเป็นนี่ แต่ว่าคันธะ คันถธุระเบื้องต้นคือการกระทำรูปแบบ ในของพวกเรา แต่ขั้นต่อไปมันเป็นสมถกรรมฐานไม่เป็นอีก สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเป็นคู่กันเหมือนรูปกับนามกายกับใจ ถ้าไม่มีสมถะก็ไม่มีวิปัสสนา แต่ว่าสมถะ ของหลวงพ่อเทียนที่สอนพวกเรานั้นจะแตกต่างกัน อยู่ว่า สมถะ ที่เราเอา เอาสมาธิกดจิตหรือเอาความบริกรรมกด อันนี้มันจะเป็นสมถะ นะมันเป็นปัญญาของสมถะสมถะ ถ้าเราเข้าใจถ้าเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเห็นอารมณ์แล้วถ้าได้สัมผัสแล้วนี่ มันจะเป็นปัญญาของของสมถะที่เราสมาธิกดเลือกความบริกรรมกด เราใช้บริกรรมเนี่ย ปัญญาเกิดขึ้นมาจะเห็นนอกตัวออกไป เห็นนิมิตเห็นสีเห็นแสงเห็น รู้เห็นสารพัดอย่าง เห็นหวยเห็นเลขเห็นเบอร์เห็นได้ เห็นได้รู้ได้ แล้วความสงบนี่ เราจะติด พอนั่งสมาธิจิตจะดิ่งลงไปตรงนั้น พอนั่งสมาธิจิตจะจะดิ่งลงไปตรงจิตตกภวังค์ จิตเป็นหนึ่งเดียว ขณะที่เรานั่งเนี่ย ทำสมาธิเนี่ยกิเลสเข้ามาได้จริง แต่ถ้าเราออกจากสมาธิไปเนี่ย จิตจะไม่ทันอารมณ์กระทบจะไป ดังนั้น เรา